สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง แนวโน้มยุบสภา มีความแจ่มชัด รัฐบาลประยุทธ์อยู่ไม่ครบวาระ ไม่ว่าจะเป็นการเดินสายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากสมุทรปราการไปยังชัยนาท และเตรียมเยือนชลบุรี ปราจีนบุรี เพื่อตรวจราชการพร้อมกับพบปะสส เด่นชัดยิ่งกว่าว่าเป็นสัญญาณในทางการเมืองละไม้เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นห่วงนับตั้งแต่ปี 2561 ตระเตรียมไปสู่สนามการเลือกตั้งในเดือนมีนาคม 2562 ไม่ว่าจะเป็นการออกคำสั่งพรรคพลังประชารัฐลงนามโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ลงนามแต่งตั้งให้พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ เด่นชัดยิ่งกว่าว่าเป็นสัญญาณ เพื่อตระเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่การเลือกตั้ง เพราะบทบาท และความหมายในทางยุทธศาสตร์ของพรรคย่อมเป็นการเลือกตั้ง สัญญาเหล่านี้เริ่มจากเมื่อ การแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ 3 ในที่ประชุมรัฐสภา อันเท่ากับการกำหนดกติกาเลือกตั้งเรียบร้อย จำเป็นต้องมีการเคลื่อนไหวเพื่อรองรับกับสถานการณ์ใหม่ ที่จะตามมานั่นก็คือสถานการณ์แห่งการต่อสู้สถานการณ์แห่งการเลือกตั้ง อย่าได้แปลกใจหากจะเป็นมติจากพรรคเพื่อไทย สำแดงพร้อมเต็มเปี่ยม ที่จะขับสสงูเห่าที่เอาใจออก หากบางคนให้ออกจากพรรคไป อย่างเต็มที่ทางหนึ่งเพื่อเปิดโอกาสให้งูเห่าเหล่านั้นเลื้อยไปหาพรรคใหม่ อีกทางหนึ่งเพื่อสรรหาผู้สมัครคนใหม่ มาตรการเฉียบขาดเหล่านี้ ไม่เพียงแต่สำแดงให้ประจักษ์ถึงความพร้อมที่จะเข้าสู่ สนามการเลือกตั้งหากที่สำคัญพรรคเพื่อไทยย่อม กระสาต่อสัญญาณ จากความชัดเจน ในทางการเมืองสังคมจึงได้เห็นว่า พรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าพรรคภูมิใจไทย ล้วนออกเดินสายไปในพื้นที่เป้าหมายของตนเอง พร้อมกับประกาศเปิดตัวผู้สมัคร ของตน ด้วยความคึกคัก มีความเชื่อมั่นเป็นอย่างสูงว่าสถานการณ์ใหม่ ในทางการเมืองต้องอุบัติขึ้นมา อย่างช้าที่สุด ไม่น่าจะเกินครึ่งแรกของปี 2565 ไม่ว่าจะมองจากด้านของรัฐบาล ไม่ว่าจะมองจากด้านของ พรรคร่วมรัฐบาล รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่น่าจะดำรงอยู่ครบวาระ ความไม่แน่นอน ในที่นี้อยู่ที่ จะดำเนินการ ก่อนผลการแก้ไขรัฐธรรมนูญบังคับใช้หรือว่าจะชิงทำแท้ง ก่อนสถานการณ์บานปลาย ทุกอย่างอยู่กับการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความคืบหน้าล่าสุดวิรัช รัตนเศรษฐ์ลุ้น 20 ธันวาคมฟังคำสั่งศาลคดีทุจริตฟุตซอล ต้องหยุดหน้าที่สสหรือไม่นายวิรัช รัตนเศรษฐ์เผย 20 ธันวาคมศาลฎีกานักการเมืองนัดฟังคำสั่งรับไม่รับฟ้องคดีทุจริตสร้างสนามฟุตซอล ลุ้นคำสั่งต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สส 15 กันยายนที่รัฐสภานายวิรัช รัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่อัยการสูงสุดยื่นฟ้องนายวิรัชและพวกรวม 87 คน เป็นจำเลยในคดีทุจริตการก่อสร้างสนามฟุตซอล โรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมา ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่าศาลฎีกานัดฟังคำสั่ง ว่าจะประทับรับฟ้องคดีทุจริตสร้างสนามฟุตซอลหรือไม่ในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ เวลา 10 นาฬิกาซึ่งต้องไปรับฟังในวันนั้นว่า ตนจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสหรือไม่แต่ระหว่างนี้ยังคงทำหน้าที่ต่อไป โดยเฉพาะงานเอกสารต่างๆนายวิรัชยังกล่าวอีกว่าตนอยากให้ทุกอย่างดำเนินการไปอย่างรวดเร็วแต่เมื่อนัดวันที่ 20 ธันวาคมเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้นซึ่ง ต้องรอดูวันนั้นสำหรับเรื่องนี้ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมดังนี้ พิษสนามฟุตซอล วิรัชซุ้มแตกส่งไม้ต่อ3ทายาท ฟุตซอลเอฟเฟกต์วิรัชสะเทือนเขย่าฐานโคราชวัดฝีมือ3ทายาทหนุ่มบ้านรัตนเศรษฐ์จะไปต่อไหวไหมคอลัมน์ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึก เหตุการณ์ในการสั่งฟ้องคดีทุจริตสนามฟุตซอลโรงเรียนในจังหวัด นครราชสีมาย่อมส่งผลสะเทือนต่อนายวิรัช รัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อและ2สสนครราชสีมาอย่างทัศนีรัตนเศรษฐ์และ ทัศนาพรเกตเมธีการุณ วิรัชเป็นประธานวิปรัฐบาลและเป็นแกนนำคนสำคัญของพรรคพลังประชารัฐ หากศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสเท่ากับว่าสสฝ่ายรัฐบาลจะหายไป3คนกว่า30ปีบนถนนการเมือง คดีสนามฟุตซอลน่าจะเป็นวิบากกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตของนายวิรัชและครอบครัว ช่วงที่พาครอบครัวรัตนเศรษฐ์มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐวิรัตก็ถูกสื่อหลายสำนักตั้งข้อสังเกตว่าพวกเขาเข้ามาอยู่กับฝ่ายคสช.เพื่อต่อรองคดีสนามฟุตซอล หรือไม่ซึ่งนายวิรัตก็ได้ปฏิเสธเรื่องนี้ไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น สมัยรัฐบาลชวนหลีกภัยภาค 2 วิรัตได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์โควต้าพรรคชาติไทย ครั้งนั้น วิรัตต้องลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตร อันเนื่องมาจากข้อครหาโครงการผักสวนครัวรั้วกินได้เนื่องจากอนุมัติจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ ผักแพงเกินจริงเพื่อนำไปให้ชาวบ้านปลูกไว้กินเอง บ้านรัตนเศรษฐ์ คนโคราชชายขอบติดเขตจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดบุรีรัมย์ย่อมรู้จักไพบูลย์รัตนเศรษฐ์แห่งบริษัทนครราชสีมาทำไม้ เมื่อครั้ง พลเอกชาติชายชุนหวัน ก่อตั้งพรรคชาติไทย ปี 2517 และลงสมัครสสโคราช เสี่ยไพบูลย์ก็สนับสนุน น้าชาติและพรรคชาติไทยทันที ปี 2529 วิรัตบุตรของนายไพบูลย์รัตนเศรษฐ์ ได้ลงสมัครสสครั้งแรกในสีเสื้อพรรคชาติไทย และได้เป็นสสนครราชสีมาสมใจบิดา ฐานเสียงของนายวิรัตจะอยู่ในเขตอำเภอโนนสูงอำเภอขามสแกแสงอำเภอประทายและอำเภอพิมายซึ่งเป็นพื้นที่สัมปทานทำไม้ของบริษัทนครราชสีมาทำไม้ วิรัตปักหลักอยู่กับพรรคชาติไทยหลายสมัยก่อนจะย้ายไปพรรคมหาชน พรรครวมใจไทยชาติพัฒนาพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐ นับแต่กระแสทักษิณมาแรงวิรัตก็เจอศึกหนักขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้เขาจึงพาครอบครัวย้ายเข้าพรรคเพื่อไทย แต่คนโคราชก็งงเหตุใดวิรัตจึงทิ้งค่ายทักษิณมาอยู่กับค่ายคสช.ความคืบหน้าล่าสุดอนุทินไม่อยากให้ถามเรื่องของการยุบสภาชี้นิ้วไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าคนยุบอยู่บนตึกโน่น ย้ำสั่งลูกพรรคลุยลงพื้นที่ใครไม่ลงก็น่าดูเมื่อเวลา 8:45 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวการยุบสภาทั้งที่กฎหมายลูกยังไม่เสร็จถือว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ ว่า ไม่ได้คิดเลยแต่เราพร้อมทำตามกฎหมาย และเราก็มีความพร้อม นายอนุทินกล่าวอีกว่าไม่เคยคุยกับใครว่ามีสัญญาณยุบสภาหรือไม่ โดยมั่นใจว่าสภาจะอยู่ไปจนถึงปี 2566 ส่วนจะครบเทอมหรือไม่นั้นไม่ทราบ แต่คิดว่าขณะนี้สภามีเสถียรภาพที่ดี และเพิ่งผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจมา รัฐมนตรีทุกคนได้คะแนนออกมาดี สะท้อนได้ว่าตัวแทนปวงชนชาวไทยให้ความไว้วางใจให้รัฐมนตรีทำงานต่อไป ยอมรับว่าสภาพหลายๆอย่างดูดีขึ้น เราต้องรีบหาทางออกจากสถานการณ์วิกฤตต่างๆให้เร็วที่สุด เมื่อถามย้ำว่าความเห็นของนายอนุทินขณะนี้มีความเหมาะสมสำหรับการยุบสภาหรือไม่ นายอนุทินหัวเราะพร้อมชี้นิ้วไปที่ตึกไทยคู่ฟ้า และระบุอีกว่าคนยุบสภาอยู่บนตึกโน่น ตึกนี้วงเล็บตึกบัญชาการ ไม่มีใครยุบสภาได้สักคน เรื่องนี้ไม่อยากให้ถามเพราะถามแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมา ต่อให้ตัวเองอยากยุบสภาก็ทำไม่ได้ เลยไม่คิดเรื่องพวกนี้ เมื่อถามว่าความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐจะส่งผลให้ถึงขั้นยุบสภาหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องของพรรคใครพรรคมัน ผมก็ต้องกลับไปดูพรรคของตัวเองว่ามีความหวั่นไหวอะไรหรือไม่ ถ้ามีก็ต้องไปทำความเข้าใจ และตอนนี้อยู่ในช่วงครึ่งเทอมหลัง ก็สั่งให้ลูกพรรคลงพื้นที่มากที่สุด รวมทั้งตัวเองและรัฐมนตรีของพรรคก็ต้องลงพื้นที่ ถ้าใครไม่ลงก็น่าดู